สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานและการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ในปักแรกของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะเพื่อนๆนะคะ อย่าไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ และไพ่นี้เป็น vice versa อ่านสลับกันได้นะคะ ในหน้าไพ่เนี่ยถ้ามีพลังงานไพ่ชุดใหญ่อาจจะโดดไปได้ถึง สามสี่ เดือนนะคะ มาฟังกันเลยเนาะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ Main Energy หน้าหลักเลยนะคะสองถ้วยสองถ้วยบ่งบอกสถานะที่ คุณรู้สึกว่าคุณกำลัง in love นะคะ หรือกำลังรู้สึกดีกับใครก็ได้ นะคะ หรือถ้ามีปัญหาหรือขัดแย้งอะไรกับใคร มินคิดว่าคุณจะได้กลับมาคืนดีอะไรบางอย่างเนาะนะคะ หันหน้าเข้ามาคุยกัน หันหน้ามาเคลียร์กัน หรือคนโสดมีโอกาสแล้วนะคะ ที่จะได้พบรัก กับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือหนุ่มไฟแรงนะคะ หรือถ้า ท่านชายนะคะ ก็จะได้ผู้หญิงที่แบบ นะคะ รู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกล เป็นคนต่างต่างประเทศต่างชาติหรืออายุต่างกันก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ คุณอาจจะคุยกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอายุน้อย The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน ความรักบางคนยังไม่ลงตัวนะ คุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ ไพ่เป็น vice versa ได้ ถ้าคุณบอกเอ้ยทำไมเราไม่มี เรามีแค่คนเดียวคุยอย่างเงี้ย แสดงว่าเขามีคนคุยเยอะนะคะ มีทางเลือกตัวเลือกเยอะ แต่ว่า The Lover แน่นอนละค่ะ เป็นความรักที่มัน ไม่ใช่ว่ามัน มันไม่ใช่รักที่แบบ เราเป็นรักแท้นะคะ เป็นรักที่อาจจะเป็นทางเลือกตัวเลือกหรือหลงมากกว่านะคะ ด้วยเสน่ห์ด้วยแรงตัณหาหรืออะไรบางอย่างที่มันยังไม่ลงตัว นะคะ The World นะคะ Magician เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความรักใหม่ๆนะคะ เจอคนที่ใช่ก็ได้นะ แต่มันอาจแค่ยังไม่ลงตัวเพื่อนๆนะคะ สามไม้เท้านะคะ มีคุณอาจจะเคยหันหลังให้ใครหรือใครหันหลังให้เราเด็กถือถ้วยอายุน้อยเหมือนกันนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะจัติกชาวตุลลัคนาตุลที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกนะคะ หรือกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง Wheel of Fortune เป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะเพื่อนๆเนาะนะคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไป ถ้าเราพยายามที่สุดแล้ว แต่ถ้าอะไรที่ใช่ก็จะหมุนกลับมาหาเราแล้วจะชัดเจนขึ้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์บางคนนะคะ ถ้าเรื่องงานนะ บางคนอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะคำว่าเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้อง ออกจากงานก็ได้นะคะ หรือออกจากงานก็ได้ หรือบางคนอาจจะทำงานทั้งประจำนะคะ แล้วก็งานเสริม หรือคุณ สามไม้เท้าอ่ะ คุณมองอนาคตไปข้างหน้าว่าคุณจะทำอะไรดีต่อยอดยังไงดี หรือหยิบจับอะไรหลายๆอย่างนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าคุณจะเดินทางนะคะ เกี่ยวกับการเงินการงานเป็นพิเศษนะคะ หรือบางคนทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งเป็นเซลล์ พวกนี้ได้หมดนะคะ บางคนทำงาน นะคะ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ออนไลน์การค้าการขาย หรือเริ่มมีไอเดียอะไรใหม่ๆก็ได้นะนะคะ บางคนก็ทำงานเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ ของเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะเพื่อนๆมาดูอดีตที่ผ่านมากันบ้าง ในด้านความรักก่อนเนาะ คนเกิดวันอาทิตย์ ที่ผ่านมาเป็นสามดาบ อาการนี้อาจจะเป็นการที่พูดพูดอะไรให้กันและกันเสียใจก็ได้ หรือวิบากกรรมแห่งความรักสามเศร้า The Moon นะคะ ชาวมีนลัคนามีนเห็นไหมคะไพ่มันรู้สึกสับสนเนาะที่ผ่านมาคิดลบนะคะ หรือความรักมันมองไม่เห็นหนทางที่จะก้าวหน้าพัฒนา มันรู้สึกเอ้ยสับสน สับสนหมายถึงว่าเราจะอยู่หรือจะไปดี หรือทำไมความรักมันไม่ชัดเจนนะคะ อืม แปดถ้วย คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้เติมเต็มในความรักความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ ถ้วยมันไม่ได้ล้มนะคะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณถอดใจนะคะ Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภความรักนี้มีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีปัญหารักผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ อ่า หรือความรักนี้นะคะ มันไม่ได้ถูกต้องทางทำนองคองธรรมผิดศีลธรรมหรืออายุที่ต่างกันก็ได้นะคะนะขอดูนิดนึงที่ผ่านมาเป็นยังไงด้วย Judgment นะคะ เป็นไพ่ของการประกาศการตื่นรู้ คือมันเหมือนคุณมีสติอะไรบางอย่าง ขึ้นมาว่าเออสองดาบนะ คุณอาจจะคุยกับคนที่โลเล ลังเล สับสนนะคะ หรือเขามีทางเลือกตัวเลือกนะคะ หรือเขาผิดศีลธรรมอะไรบางอย่างนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา ตอนนี้มันเหมือนคุณรู้สึกจะไปทางไหนดีนะคะ ปัญหาต่างๆ ห้าไม้เท้ามันยังวนยังเวียนนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ เรื่องซ้ำๆ เรื่องเดิมๆที่เราอาจจะแก้ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ เด็กถือดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุน บางคนมีทิฐิดื้อมากๆเลยนะคะ หรือบางคนอายุเยอะ หรือบางคนอายุเยอะแต่นิสัยเด็กก็ได้ หรือคุณบล็อกอะไรใครไป แอบสืบแอบส่องนะคะ แอบมองกันอยู่ ไพ่ The Empress นะคะ ไพ่ความรักที่เราอาจจะเป็นคนที่ให้นะคะ ให้อะไรหลายๆอย่าง แต่กลับได้มาคือความไม่เท่าเทียมก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะ The Empress นี้เป็นดาวศุกร์ดาววีนัสเทพธิดานะคะ ที่เขาบ่งบอกสถานการณ์ที่บางคนมีลูกก็ได้นะ เราก็รักแฟนเราดูแล take care อะไรดีทุกอย่าง แต่ได้มาคือความเจ็บใจและเสียใจ ปัญหาเรื้อรังเขาอาจจะ อืม มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามานะคะ ขอดูนิดนึง ความคิดของคนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย คนที่คุณดิว หรือคนที่ห่างคุณมามีปัญหากันนะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง สิบดาบนะคะ สิบดาบคือความรู้สึกว่าเราเหนื่อย เราเจ็บ เราเสียใจหรือเปล่า หรือเขาทำคุณเจ็บไหม หรือคุณทำเขาเจ็บมาหาไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าเนาะ อ่านสลับกันได้ หรือเราทั้งคู่มันเหนื่อยสะสมมาเยอะแล้วนะคะ มันไม่ใช่เพิ่ง เพิ่งเป็นก็ได้อะ เหมือนไพ่ที่อดีตที่ผ่านมาสตาร์ชาวกุมลัคนากุม มีคนที่รู้สึกว่าเทอะไรออกไป หรือโดนเท หรืออยากเทอะไรบางอย่าง คืออยากนิ่ง อยากเงียบนะคะ อืม สองดาบนะคะ เป็นอาการของคนที่กำลังทบทวนว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้จะทักคุณมาไหม หรือจะหันหลังดี หรือทำอะไรไม่ได้ตอนนี้รู้สึกนิ่งนะคะ นิ่งมากกว่า เขาคิดว่าคุณนิ่ง หรือเขาขอนิ่งกับคุณดีกว่า อืม ไฮโรแฟนต์ชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ ความรักนี้ เอ่อ มันไม่รู้สิ มันรู้สึกว่ามันจืดชืด มันเย็นชาหรือเปล่า หรือเราอายุที่ต่างกัน หรือเรามีปัญหานะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ หรือความรักมันผิดศีลธรรมหรือเปล่า เนาะนะคะ แล้วก็ห้าเหรียญ ความรู้สึกมันโดดเดี่ยวอ่ะ มันเหงา มีแฟนเหมือนไม่มี รู้สึกเหงา รู้สึกถอดใจ รู้สึกโดดเดี่ยว เขาบอกคุณบล็อกเขาหรือเปล่าคะ หรือเรามีกำแพงเราปิดกั้น หรือที่ผ่านมาเรื่องโควิดไปหากันไม่ได้นะคะ ติดต่อกันลำบากในการเดินทางนะคะ เขาบอกเขาต้องเหนื่อยอะไรหลายๆอย่าง อืม สเตรงนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ ความรักมันวนๆเวียนๆมามาบ่อยแล้วนะคะ เราก็พยายามแล้วแต่ปัญหามันแก้ไม่ได้หรือเปล่า มันจะเลยก็เลยกลายเป็นว่านะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาคือมันถอดใจนะเพื่อนๆไพ่เดี๋ยวนี้ดูดินะคะ ความรักนี้เริ่มรู้สึกกลับมารักตัวเองดีกว่านะคะ ไม่รู้สิ มีคนมาเลือกเยอะแยะนะ บางคนก็มันมันเหมือนรักตัวเองอะ ความรักนี้มีคนที่ต้องรักตัวเองนะคะ มินขออนุญาตเก็บ ขอดูนิดนึงนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ คนเกิดวันอาทิตย์ จะเป็นยังไงบ้าง The Hermit นะคะ ชาวกันลัคนากัน ความรักนี้มีคนที่รู้สึกคิดได้ทบทวนได้นะคะ เริ่มจะมีสติมากขึ้น หรืออยากอยู่ในหมวดในโซนเงียบๆนิ่งๆของตัวเอง ถึงแม้มีคนเข้ามาแต่ไม่อยากคุยไม่อยากคบใคร เป็นคนเก็บตัว รู้สึกว่าเออเจ็บมาเยอะข้าวดาบนอนอาบไปด้วยเลือดนะคะ คิดเยอะเครียด The World นะคะ The Temperance ชาวธนูลัคนาธนูความรักนี้อาจจะเป็นระยะทางที่ไกลกัน หรือมันเริ่มถอดใจ หรือมีคนที่รู้สึกเปลี่ยนใจ หรือไปไปกลับๆนะคะ ความรักนี้หรือมันแตกต่างกันก็ได้นะเพื่อนๆ บางคนนะคะ มุ่งเน้นแต่สิบไม้เท้าคือทำงานเยอะทำงานมาก จนไม่มีเวลาให้ใคร The Fool นะคะ มันถึงเวลาที่จะต้องต่างคนต่างห่างไปหรือเปล่านะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ ต่างคนต่างรัก มีคนที่กลับมานะคะ หกถ้วย มีคนกลับมา แต่ว่ามีคนที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะคุยกับใคร แม้แต่ทั้งคนใหม่กับคนเก่า ถามว่าคุยไหม คุณก็คุยไปเรื่อยๆ แต่คุณไม่ได้ให้ ให้ ไม่คือไม่ฟิกนะคะ ไม่ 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 ไม่ลงเข้าไปในรายละเอียด ดีเทลอะไรเยอะแยะมากมาย เราก็คุยผิวเผินอะ เราไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรือเปล่านะคะ อืม สตริงนะคะ มีคนที่วนกลับมาจริงๆด้วยนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา อ่า งั้นมินพูดนิดนึงความรักนี้นะคะ เจ้าติกนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล ในไพ่นี้ที่มินอ่านนะคะ มีคนที่อาจจะยัง ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ต้องการที่จะพัฒนาในความสัมพันธ์มา มันเหมือนไม่คาดหวังอะไรบางอย่างค่ะ กลับมาก็คุยกันนะ รับไว้ แต่ว่ามันเหมือนเรากลัวเจ็บ เราเหนื่อยที่ผ่านมา เราอยากจะรีโมทของเราหรือคิดทบทวน บางสิ่งบางอย่างเราไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่า เรามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ อะไรบางอย่างที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจก็ได้นะเพื่อนๆ ที่จริงนะคะ คุณก็มีคนเข้ามาแต่ตัวเรามากกว่าที่รู้สึกดี แต่เราไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง คือ ข้ามก้าวข้ามสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อก้าวกระโดดอะไรบางอย่าง คุณก็นิ่งๆเงียบๆนะคะ คนเก่าก็บางคนกลับมา แต่กลายเป็นว่าเรามากกว่า หรืออย่าไปคาดหวังนะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมามันเหมือนว่าเขาก็คุย ถ้าสมมติเป็นไพ่ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่า ไม่ใช่ตัวคุณก็เป็นตัวเขาที่ เขาก็วนกลับมาหรือคุยกับคุณ แต่เขาไม่ได้คาดหวัง เขาก็อยากไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาแบบนี้นะ เพื่อนๆวันอาทิตย์ ปักนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ อืม งั้นขอดูการเงินการงานของคนวันอาทิตย์บ้าง การงานนะคะ ที่มินเกริ่นไปแล้วคุณจะมี partner หุ้นส่วนอะไรบางอย่างนะคะ ร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับ บางท่าน นะคะ บางคนเริ่มต้นอะไรใหม่ หรือคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ อืม มันเป็นโอกาสดีๆของคุณนะ บางคนหยิบจับอะไรนะคะ ทำงานหลายอย่างเลยอะขอดูการเงินการงาน วันอาทิตย์นิดนึง สองไม้เท้านะคะ ไพ่พวกนี้บางคนทำงานกับคนต่างชาตินะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับที่มีคนต่างชาติมาร่วมหุ้นลงทุนนะหรือคุณทำงานสองอย่างก็ได้นะ ออนไลน์การค้าการขายได้หมดเลยนะคะ ไพ่พวกนี้ อืม งานคุณเยอะมากเลย วันอาทิตย์สิบไม้เท้าขึ้นมานะคะ อืม ระวังร่างกายนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอนะ ระวังสุขภาพนะคะ เหนื่อยหนึ่งดาบ ถ้ามีปัญหาบางอย่างคุณจะเคลียร์ได้นะ แต่มันต้องใช้เวลานิดนึง รายจ่ายยังเยอะอยู่นะคะ อืม บางคนจ่ายเงินเพื่อสุขภาพ ถ้าไม่ใช่ตัวเองนะคะ ก็คนที่คุณรักนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ สตริงนะคะ เหนื่อยเนาะ คุณต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนนะคะ อืม คิงถือไม้เท้าแต่ไม่เป็นไรละค่ะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ ควีนเหรียญเดอะซันนะคะ หนึ่งไม้เท้า ต้องสู้นะคะเพื่อนๆนะ อย่าไปให้ ระวังคนหลอกคนโกงคนนินทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่จริงมินก็ไม่อยากพูดแล้วเพราะว่านินทามันเป็นเรื่องปกติของคน <laughs> อืม หนึ่งนะคะ มินเตือนเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่อง อ่า นะคะ เรื่องคนที่จะโกงเราหรือคนที่กู้หนี้ยืมสินบางอย่างเราไม่คืนนะคะ ระวังการ ระวังเรื่องภาษีไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะถึงเวลาที่เราต้องยื่นภาษีแล้วนะคะบางคนเนาะ อย่าหลีกอย่าเลี่ยงนะระวังโดนภาษีย้อนหลังไพ่ขึ้นมาแต่ถ้าเป็นการเงินรายจ่ายคุณเยอะนะคะแต่ว่า ไพ่เหรียญคุณไม่ได้ออกมาแต่ออกมาแต่รายจ่ายนะคะแต่ไม่เป็นไรคุณเป็นควีนเหรียญนะคะ ควีนเหรียญเราถือเงินอยู่ในมืออยู่แล้วการค้าการขายอะไรบางอย่างนะคะเรานี่แหละเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ นะคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะเพื่อนๆนะปักนี้มินไม่รู้ว่าบางคนนับถือนะคะ อ่านะคะทางสายพญานาคบางคนนับถือองค์พระพิฆเนศค่ะพระแม่ลักษมีขึ้นมาเด่นมากนะคะคุณจะได้พบผู้รู้คุณจะได้เจอคนที่แนะนำแนวทางหรือตัวเราเนี่ยแหละเป็นครูให้กับตัวเองนะคะ The World นะคะอะไรก็ตามที่จะประสบความสำเร็จมันไม่ได้ว่ามันไม่ได้มาง่ายๆอ่ะด้วยความสามารถของเรานี่แหละในการ ที่เราเรียนรู้ประสบการณ์มาเพราะ The World เป็นใบสุดท้ายของ Major นะคะเรารู้หมดแล้วโดนหลอกโดนอะไรมาเรารู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เราจะก้าวไปอย่างมั่นคงความพยายามจะนำสู่ถึงความสำเร็จของคุณนะคะอย่าท้ออย่าถอยเนาะนะคะ วันอาทิตย์ไม่ท้ออยู่แล้วค่ะ อืมเดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บไพ่ขอแนะนำดีกว่า ไพ่จะแนะนำคนวันอาทิตย์ยังไงบ้าง ในความรักความสัมพันธ์ The Hermit ชาวชาววันอาทิตย์บอกว่าฉันจะมีสติมากขึ้นนะคะไปเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะเพื่อนๆจะมีสติมากขึ้นนะคะคิดเยอะขึ้นทบทวนอะไร บางคนบางคนก็นึกถึงสิ่งเก่าๆก็มีแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องกลับไปนะคะสำหรับบางท่าน อืมควีนถือไม้เท้า หนึ่งดาบนะคะคุณจะชัดเจนกับ บางอย่างนะคะถ้าอะไรที่ไม่เคลียร์คุณคุณจะไม่เอานะเพราะที่ผ่านมาคุณเครียดมากนอนอาบไปเรื่อยๆนะกินไม่ได้นอนไม่หลับกับความรักมานานบางคนเป็นโรคเครียดหรือเปล่านะเพื่อนๆนอนไม่หลับหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ สวดมนต์หรือนั่งสมาธิก็ได้นะคะหรือไพ่พวกนี้คือการนะคะ คือการสวดมนต์นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมนั่นแหละค่ะที่จริงเห็นไหมนะคะฤาษีท่านนี้ท่านอยู่ในพื้นที่ยิ่งยิ่งสงบนะคะคุณก็จะพบทางออกของปัญหานะ เรามีความหวังมีความฝันมากมายแหละวันหนึ่งนะคะคุณจะไปตามดวงดาวที่คุณฝันไว้แล้วมันจะเป็นจริงนะคะในความพยายามของคุณการแก้ปัญหาที่ดีสุดคือสติปัญญาคุณแก้ได้อยู่แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆนะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วมีนะคะคนเกิดวันอาทิตย์เนาะนะคะ มีคนเก่าๆกลับมาอยากมาเคลียร์อะไรบางอย่างกับคุณ ขอบคุณมากมายค่ะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่หน้าจอนี้นะคะเพื่อนๆนะเป็นการโอนจองเพื่อรอคิวแต่ช่วงนี้คิวไม่ยาวแล้วค่ะแต่เป็นการโอนจอง เพื่อจะได้คิวนะคะวันสองวันอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเข้ามาจะมีรายละเอียดนะคะส่งให้แล้วก็จะบอกว่านั่นเวลานี้มีคิวว่างคุณก็ถ้าคุณสะดวกหรือคุณคิดว่าคุณว่างคุณก็โอนจองนะคะเพื่อนๆนะขอบคุณมากมายค่ะขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ